พูดไม่เก่ง ไม่กล้า ขี้อายอะไรอย่างเงี้ย เราจะเริ่มยังไงดีคะ
ไอ้ไม่รู้จะขายใครเนี่ยมันเป็นที่มุมมองอะ
การขายนะพี่บอกแล้วการขายไม่ใช่เรื่องใหญ่ เป็นแค่เรื่องใหม่ที่เราไม่เคยเจอนี
อุ้ย
่
สวัสดีค่ะ พบกับ FESTTALK ONAIR นะคะ อี พี นี้พิเศษมาก เพราะว่าเรามาอยู่ใน อี พี ไม่รู้จะขายใครเรื่องใหญ่ใน Amway ค่ะ แล้วก็อยู่กับเหมียวนะคะ มนวรัตน์ มัทุรพจน์วัฒนาค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรสาวสวยในวันนี้อ่าเพราะว่าเรานะคะมีแขกรับเชิญอีกสองท่านค่ะ เป็นสาวสวยเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ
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 โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวนะคะ ว่าชื่ออะไรแล้วก็เข้าสู่ธุรกิจ Amway ได้ยังไงเนาะ เดี๋ยวเริ่มต้นที่ไอซ์ก่อนเลย
โอเคได้เลยนะคะก็สวัสดีทุกคนนะคะก็ชื่อไอซี่นะคะเป็นชื่อในวงการ
ไอซีอ่า
ไอซี่ต้องมีซี่ด้วยนะคะก็ตัวไอเองเนี่ยก็เจอธุรกิจ Amway ตั้งแต่เรียนอยู่ปีสองนะคะในมหาลัยนะคะก็ต้องบอกก่อนว่าจบจาก Cosmetic Science ที่สวนดุสิตปัจจุบันก็ทำธุรกิจ Amway เต็มเวลาเลย
อืมค่ะ
นะคะก็คือตอนที่เจอเนี่ยเจอแบบตอนอายุน้อยมากตอนนั้นคืออายุยี่สิบอืมแบบวัยกระเตาะสุดๆเลย
น้อยจริงๆ สุดมาก
สุดๆนะคะก็ผู้เปิดโอกาสเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนสนิทในคณะคือเรียนคณะเดียวกันเลยนะคะแล้วก็ตัวเองเนี่ยคือเป็นคนที่อยากหาอะไรทำเพิ่มอยู่แล้วอืมก็ต้องเล่าก่อนว่าที่บ้านไอซ์เนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับเปิดร้านอาหารก็อยู่ที่โชคชัยสี่ไปอุดหนุนกันได้นะคะชื่อร้านมารีน่านะคะ
ได้ค่ะ โอ้หิวเลยค่ะ แค่ฟัง
นะคะก็ทีนี้เนี่ยเราเปิดใจเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วก่อนที่เราจะมาเจอ Amway เนี่ยเรามี plan อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรคือที่อยากจะทำธุรกิจเนี่ยเป็นเพราะว่าคือพอเราอยู่ในครอบครัวของคนทำธุรกิจอ่ะเราก็จะมองออกนะว่าเออการการมีธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันหารายได้ได้ดีกว่าการทำงานประจำทั่วๆไปนะคะไอชอบ Amway ตรงที่มันเป็นงานที่ทำให้เราสร้างชีวิตจบได้ไว เออเพราะเรามีความคิดตลอดอะว่าถ้าเกิดวันนี้เรามัวแต่ทำงานแบบยาวๆเนาะเราก็จะได้ใช้ชีวิตสั้นนะคะแต่ถ้าเกิดเราเราสามารถทำงานแบบระยะสั้นได้เราก็จะได้ใช้ชีวิตยาวซึ่ง Amway ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือตอนที่เรามาฟังเราก็เปิดใจแต่ตอนแรกก็คือไม่ได้คิดว่าจะทำ Amway เลยหรือ Amway แบบใช่เวที่เราต้องการเลยนะคะไอ้แค่รู้สึกว่าถ้าเกิดเราสามารถศึกษาโอกาสอะไรเพิ่มเติมอะชีวิตเราก็จะมีทางเลือกมากกว่าคนอื่นเออซึ่งการที่เรามีทางเลือกมากกว่าคนอื่นมันก็ไม่น่าจะส่งผลเสียอยู่แล้วก็เลยลองเข้ามาศึกษาดูก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราทำ Amway จนถึงทุกวันนี้
เริ่มต้นตั้งแต่นักศึกษา
ใช
บอกเลยว่าตอนนั้นเราอ่ะก็คือแบบยัง
่
แบบแอบหลับในห้องเรียนอยู่เลยอะ
แบบโดดยงโดดยางไหมคะ
เอาไม่ไม่ไม่แล้วค่ะเพราะว่าถ้าเป็นแค่ตัวแทน
อันนั้นเด็กไป
เด็กไปนะคะแล้วพี่แนนล่ะครับยังไงบ้างเข้าสู่ธุรกิจแอมเวย์
จริงๆก็คล้ายๆของน้องไอซี่เลยนะ
ค่ะ
ก็
ก็พี่แนนนี่
ย้ำย้ำคำว่าซี่นะคะ
<laughs> ซี่ด้วย ก็อย่างของแนนก็เจอเจอตอนนักศึกษาเหมือนกันเนาะก็เป็นเพื่อนสนิทที่เข้ามาชวนเงี้ยค่ะแบบก็บอกว่าแบบเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งมากๆว่าเนี่ยเดี๋ยวมีรุ่นพี่มาเล่าธุรกิจแอมเวย์ให้ฟัง อ่ามาให้ฟังที่ใต้ตึกคณะแนนก็มองว่าโอ๊ยถ้าฟังที่ใต้ตึกคณะเราไม่ได้ต้องเดินทางไปไหนถูกไหมเราก็ก็ไปฟังได้อะไรเงี้ยแล้วประจวบกับคล้ายๆของไอซี่เลยก็คือของแนนก็ที่บ้านก็ทำธุรกิจมาเหมือนกันก็เลยแบบเหมือนเติบโตมากับครอบครัวทำธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะก็เลยพอพอแบบเพื่อนมีรุ่นพี่มาเล่าให้ฟังก็ก็ลองฟังดูลองแบบเปิดเหมือนเราหาโอกาสลองฟังโอกาสใหม่ๆรู้สึกว่าเอ้ยถ้าลองฟังแล้วถ้าน่าสนใจเออก็ลองทำ แต่ถ้าลองฟังถ้ายังไม่น่าสนใจก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเพราะอย่างนั้นก็เราเปิดรับฟังอะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้เข้ามาฟังแล้วพอเขามาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยแอมเวย์นะเป็นธุรกิจที่เป็นเครื่องมือหนึ่งที่เราสามารถทำคู่กับตอนที่เรียนอยู่ได้อ่าหรือเรา เราทำคู่กับสิ่งที่ทำอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็คือทำได้ก็เลยรู้สึกว่าก็ก็ลองฟังดูแล้วก็ลองเข้ามาศึกษาเข้ามา meeting อะไรเงี้ยใช่
โอ้ก็คือทั้งสองคนโชคดีมากนะคะก็คือเจอตั้งแต่แบบว่ายังเป็นนักศึกษาเนอะแล้วก็ที่บ้านทำธุรกิจเองด้วยถามหน่อยว่าคืออย่างเวลาเราเป็นนักศึกษาเนี้ยคือบางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องโฟกัสเรื่องเรียนเราต้องแบบตั้งใจเรียนก่อนจบมาค่อยหางานทำเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำอาชีพอีกอาชีพหนึ่งหรือการเป็นงานขายอย่างเงี้ยน่าจะแบบแทบจะไม่เกี่ยวกับนักศึกษาเลยใช่ไหมคะเพราะว่าทั้งทั้งสองคนก็คือเจอเวลานั้นตอนนั้นคิดยังไงกับงานขายบ้างเพราะเรายังเป็นนักศึกษาอยู่ด้วย เอาที่อ่ะไอก่อนก็ได้
ซีค่ะ
โอเคค่ะไอซีนะคะ
ซี่ด้วย
โอเค <laughs> นะคะ ก็คือทัศนคติเกี่ยวกับมุมมองเรื่องการขายของไอซ์เนี่ย
งานขายใช่
ค่อนข้างจะปกติแล้วก็ positive ซะด้วยซ้ำเหตุผลเพราะว่าคือที่ที่บ้านทั้งฝั่งพ่อแล้วก็ฝั่งแม่เนี่ยค้าขายมาตั้งแต่แบบไอซ์ยังไม่เกิดเลยอะ เออหรือแม้แต่กระทั่งนามสกุลของฝั่งที่คุณแม่เนาะนามสกุลปรัชญาวงศานะคะก็ก็คือเป็นนามสกุลที่อาม่าเนี่ยเป็นคนตั้งความจริงความจริงนามสกุลแซ่มาก่อน แล้วก็ตั้งนามสกุลเนี้ยเพราะว่ามันจะช่วยทำให้การค้าขายที่บ้านเจริญรุ่งเรือง
อ่าก็ยังเกี่ยวกับการค้าขาย
คือคือใช่เขามีความเชื่อเรื่องอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ไอ้ก็เติบโตมาในครอบครัวการขายตั้งแต่เด็กอืมแล้วก็เราก็รู้สึกว่างานที่พ่อแม่เราทำครอบครัวเราทำก็เป็นงานที่ดีเพราะว่าถ้าเกิดพ่อแม่เราไม่เป็นคนรักการขายหรือไม่ทำงานขายก็คงเราก็คงไม่มีอนาคตจนถึงทุกวันนี้เพราะว่ารายได้หลักจากจากที่บ้านก็คือก็คือการค้าขายเลยแล้วก็ส่งไอซ์เรียนจบปริญญาตรี ก็เลยรู้สึก positive กับงานขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วพี่แนนนี่ล่ะคะ <laughs> ต้องมีอี้ด้วยอ่าใช
<laughs> มีแบบมีแนนนี่ให้ด้วยนะคะก็ของของพี่นะก็จริงๆคล้ายๆของน้องไอซี่เลยก็คือแบบเหมือนพอที่บ้านทำธุรกิจมาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเราก็ก็เติบโตมากับการขายอยู่แล้วแล้วก็เหมือนแบบอย่างที่บ้านขายรถเนี่ยคือตื่นลงมาก็เจอแม่คุยกับลูกค้าหรืออะไรเงี้ยมันเลยแบบเหมือนเราคลุกคลีกับการค้าการขายก็เลยค่อนข้างชอบการขายอยู่แล้วแต่แบบตอนไปที่ไปฟัง
่
meeting นะเขาบอกว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ชอบงานขายอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือเราอาจจะไม่ได้ชอบไม่ชอบงานขายแต่เราแค่ไม่ชอบคำปฏิเสธ อ่าสมมตินะสมมติอย่างของเหมี่ยวสมมติเพิ่งเข้ามาทำธุรกิจ แอมเวย์ เนาะแล้วแบบมีมีญาติดอกจากเชียงใหม่บอกว่าเนี่ยอยากได้เครื่องกรองอากาศสักสิบเครื่อง เราอยากขายเลยไหม
ขายมือสั่นเลยค่ะเก็บทรงไม่อยู่เลยใช่
ใช่ ใช่คืออยากจะไปเลยจริงๆเราอาจจะแบบแค่ไม่ใช่ไม่ชอบงานขายแต่เราแค่ไม่ชอบความปฏิเสธอะไรเงี้ย
อยากขายทันที จริงๆแล้วเนี่ยเหมียวก็ก็เคยได้ยินมาเนาะว่าสุดท้ายแล้วอะเราทุกคนก็คือขายทุกอย่างแหละวันนึงเราอาจจะขายความสามารถเราหรือว่าขายความรู้ขายอะไรบางอย่างเนาะมันก็คือหนึ่งในงานขายทีเนี้ยสองคนไม่ได้ติดเรื่องงานขายแล้วแต่ครั้งแรกเลยพอเข้ามาสู่ธุรกิจ แอมเวย์ปุ๊บเคยคิดไหม แอมเวย์ของเยอะมากคือวันนี้เข้าเว็บไซต์ แอมเวย์ หรือเปิดแคตตาล็อกจะแบบโห item เป็นร้อยอะคิดไหมว่าแบบเราจะไปขายใครอะไรยังไงดีเอาที่พี่แนนก่อนก็ได้ค่ะ
ว่าจะไปขายใครอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อยากขายใครแบบเห็นสินค้าแล้วโหเยอะมากเลยเราจะเริ่มจากขายใครดีคะ
อืมเริ่มอย่างแรกเลยนะคะเริ่มที่เราเอง <laughs> นะคะพอเข้ามาเราไม่เคยใช้สินค้า แอมเวย์ มาก่อนเลยแบบไม่รู้จักอะไรเงี้ยอย่างแรกก็รู้สึกว่างั้นเราต้องลองรู้จักสินค้าก่อนจะได้ลองใช้ดูอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้ลองใช้แล้วก็มาลองใช้สินค้าใช้แบบผู้ประกอบการใช้แบบเจ้าของธุรกิจจริงๆว่าแบบอ๋อพอใช้เสร็จแล้วมันเปลี่ยนหุ่นเราอย่างไงหรือแบบมันกินแล้วมันดีขึ้นกับผิวเราอย่างไงอะไรเงี้ย เราพอลองใช้เสร็จแล้วเราก็มา meeting มาเรียนรู้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ๋อโอเคงั้นเราก็กล้าที่จะแบบไปบอกไปไปแนะนำเพราะว่าเหมือนเราเริ่มจากการที่เราใช้แล้วมันมันตอบโจทย์เราอะไรเงี้ยใช่
อ๋อแล้ว ไอซี่ล่ะคะ
อ่ารอบนี้เป๊ะนะคะ
รอบนี้เป๊ะค่ะเป๊ะ
โอเค ก็คือไอ้ว่ามันอยู่ที่มุมมองด้วยอืมทุกคนเคยได้ฟังเรื่องของบริษัทผลิตรองเท้าขายไหมคะอ่าพี่เหมียวเคยฟังไหมคะ
น่าจะเคยนะคะอ่ะ
น่าจะเคยอ่ะเดี๋ยวลองเล่าก่อน
โอเคลองเล่าอีกทีหนึ่ง
ไม่เคยค่ะไม่เคย
อ่าโอเคค่ะ ก็คือคือเรื่องนี้ไอก็เพิ่งมาได้ยินจากการที่ไอเริ่มมาศึกษาในธุรกิจ แอมเวย์ เหมือนกันนะคะ ก็คือคือเรื่องนี้มันมีอยู่ว่า <laughs> ตื่นเต้นไหมคะ
ค่ะต้องเหล่ามาค่ะคุณน้องค่ะเหล่ามาค่ะ
เออนะคะก็คือเรื่องนี้มันมีอยู่ว่าจะมีบริษัทหนึ่งใช่ไหมคะที่เขากำลังจะผลิตแบบรองเท้าออกไปขายเขาก็เลยส่งพนักงานที่เป็นพนักงานเซลล์เนี่ยก็ไปที่เกาะแห่งหนึ่งเพื่อไปสำรวจเนาะว่าเออสภาพมนุษย์สภาพคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยเขามีความต้องการเรื่องเกี่ยวกับการการการใช้รองเท้ามากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะทีเนี้ยส่งพนักงานเซลล์คนแรกไป พนักงานคนนี้ก็กลับมาบอกเจ้าของโรงงานว่าเนี่ยบนเกาะเนี้ยก็คือไม่มีใครใส่รองเท้าเลย เออแม้แต่คนเดียวเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราจะทำรองเท้าหรือผลิตแล้วไปขายที่เกาะแห่งเนี้ยเราไม่น่าจะขายได้ ก็คือคนไม่น่าใส่อ่ะอืมแต่ทีเนี้ยเจ้าของบริษัทเขาก็เริ่มมีความสงสัยว่าเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอเออมันจะเป็นไปไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอเขาเลยตัดสินใจส่งพนักงานเซลล์คนที่สองไปที่เกาะแห่งนั้นนะคะ แล้วพอส่งไปเสร็จปุ๊บพนักงานคนที่สองก็ไปสำรวจทั่วเกาะแล้วก็ค้นพบว่าเฮ้ยไม่มีใครใส่รองเท้าเลยจริงๆ แต่สุดท้ายเนี่ยมุมมองมันแตกต่างกันนะคะเขากลับมาหาเจ้าของบริษัทพร้อมกับคำตอบว่ามันไม่มีใครใส่รองเท้าเลย ถ้าเราสามารถผลิตรองเท้าแล้วไปเปิดตลาดไปขายในเกาะนี้ได้เราน่าจะรวยมาก
อืมก็คือต่างมุมมองแค่นั้นเอง
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าไอ้ไม่รู้จะขายใครเนี่ยมันเป็นที่มุมมองอ่ะอืมเพราะฉะนั้นแล้วก็พอไอ้มาศึกษาตอนแรกก็คล้ายๆกับพี่แนนเราไม่ได้เริ่มต้นจากการใช้สินค้ามาก่อนเนาะเราก็เลยอ่ะพอมาศึกษาในในธุรกิจเนี่ยเขาก็แนะนำว่างั้นลองใช้สินค้าดูไหมนะคะเมื่อก่อนไอ้ก็เป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพด้วยความอ้วนด้วย
โอ้โหแต่เราตอนนี้คือแบบเป๊ะมากนะคะทั้งสองคน
เออ โอ้โห ขอบพระคุณค่ะ <laughs> นะคะก็มีปัญหาสุขภาพเรื่องความอ้วนแล้วก็เรื่องสิวด้วยอะไรเงี้ยก็เลยลองเปลี่ยนแปลงตัวเองจากจุดนั้นแล้วก็เราก็สวยขึ้น
นี่สวยปังนะคะ
พอ
มาก
โอเคค่ะ บิวกันแบบสุดๆนะคะพอเราแบบมีการเปลี่ยนแปลงจากการใช้สินค้าคือตัวเราอินเนาะเราเคยเป็นไหมคะแบบบางทีเวลาเราอินเรื่องอะไรอะความจริงแล้วเราไม่ได้ตั้งใจจะไปพูดเรื่องนี้แต่มันไปเองอายกตัวอย่างเช่นคือเมื่อก่อนเนี่ยไอ้เป็นคนที่ไม่ติ่งเกาหลีเลยนะคือไม่ชอบแล้วก็ไม่เข้าใจคนคนแบบติดซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยคนแบบเออไปเป็น เอฟ ซี ซื้อของไปให้อะไรอย่างนั้นอะคือไอ้ไม่อินแต่พอเราเริ่มไปอยู่ในบรรยากาศที่คือเรามีเพื่อนอินอะแล้วเพื่อนที่อินเนี่ยเขาก็จะชอบพูดกับเราเรื่องเกาหลีไอ้ก็สังเกตนะเนาะว่าเวลาคนอินอะไรบางอย่างเนี่ยเขาจะไม่ได้สนใจว่าคนฟังอยากฟังเขาไหมแต่เขาอยากที่จะพูดเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกันนะคะวันนี้เราใช้สินค้าแล้วถ้าเราอินอะเราจะอยากแบบบอกเล่าบอกต่อให้คนรอบตัวโดยอัตโนมัติอืมซึ่งคนรอบตัวเราเขาก็มีปัญหาเหมือนเราอยู่แล้วอะเรื่องสุขภาพเรื่องผิวพรรณเรื่องหุ่นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเริ่มจากตัวเองมันก็ง่ายอะเออ
อ่า โอ้โหสุดยอดมากนะคะนี่ถามเผื่อเพื่อนๆหลายคนนิดนึงที่แบบเพิ่งเริ่มเข้ามาฟังเราวันนี้แล้วเขาก็กำลังจะเจอปัญหาว่าจะทำยังไงเหมือนยังกำลังคิดอยู่ยังแบบมุมมองยังมองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสองคนเนี่ยมีเทคนิคยังไงบ้างคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่แบบอยากจะเริ่มขายแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอาที่พี่แนนก่อน
อ่าได้สำหรับเพื่อนๆนะคะที่แบบกำลังเข้ามารู้สึกอุ้ยแล้วฉันจะเริ่มขายยังไงขายใครดีแล้วจะขายเริ่มจากที่ไหนอะไรยังไงนะคะขั้นแรกค่ะเราให้ลองเริ่มใช้สินค้าก่อนพอเราเรารู้จากของตัวเองเราเราก็กล้าที่จะแบบไปแนะนำเหมือนคล้ายๆสมมติวันนี้เราเจอร้านอาหารอร่อยอ่ะร้านอาหารบ้านของไอซี่อะไรเงี้ยอร่อยอะไรเงี้ยใช่
อยู่เป็นนะคะ
<laughs> ชื่อร้านอะไรนะคะ
มารีน่าค่ะ
อ่ามารีน่า <laughs> นะสมมติไปกินมาแล้วบอกอร่อยมากอ่านายก็อยากแนะนำให้เหมียวบอกไปกินร้านนี้สิอร่อยถูกไหมแล้วก็แนะนำสุดท้ายเหมียวจะไปกินหรือไม่ไปกินก็ไม่เป็นไรเพราะเรารู้สึกว่าเราอร่อยเราอยากจะไปแนะนำเหมือนกันพอเราได้ลองใช้สินค้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยสินค้ามันเปลี่ยนเราจริงๆอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะแนะนำมันก็เลยทำให้เป็นการบอกต่อแบบจากประสบการณ์จากความอินความรู้สึกใช่แล้วก็อันที่สองอยากให้แบบมาเรียนรู้เนาะซึ่งแอมเวย์ก็น่ารักนะมีคลิป FESTTALK on Air มีคนน่ารักน่ารักมาพูด
ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมเนาะก็แบบมีคลิปดีๆหรือมี Amway Studio อะไรเงี้ยที่ Amway เขาแบบ support ให้เรื่องของการเรียนรู้ใช่ไหมแล้วก็ได้มาเรียนรู้ตรงเนี้ยก็เป็นการเริ่มต้นสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่เข้ามาศึกษาตรงเนี้ยก็แนะนำใช่
ไอซี่ล่ะคะ
โอเคก็คล้ายๆพี่แนนเลยก็คือเราเริ่มต้นจากการใช้สินค้าก่อนแล้วพอสินค้ามันดีเนาะเราอินแล้วเราประทับใจบวกกับเรามาศึกษาด้วยมันก็ทำให้เรารู้ว่าผลิตภัณฑ์แอมเวย์เนี่ยมีจุดเด่นหลายๆเรื่องที่มันแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ทั่วไปใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยก็คือพอเราอินแล้วเรารู้ถึงสรรพคุณว่ามันดียังไงประโยชน์ประหยัดประสิทธิภาพหรือรับประกันความพอใจทั้งหลายใช่ไหมคะคือคนกลุ่มแรกที่ไอ้นึกถึงอ่ะคือคนที่บ้าน
อ่า
เออคือเรามีความรู้สึกว่าถ้าเรารู้ว่าสิ่งนี้มันดีไม่รู้นะมันเป็นเซนส์โดยธรรมชาติของเราอะค่ะว่าถ้าเรารู้ว่าสิ่งสิ่งนี้มันดีเนาะเรายอมไม่ได้อะที่จะไม่ให้คนในครอบครัวเรารู้ก่อน เออไอ้ก็เริ่มเลยโทรไปเมาท์มอยกับแม่แม่อันนี้มันดีนะอันนี้มันดีอันนี้มันดีนะแล้วก็แม่ก็ไปเมาท์มอยต่อกับม่านะคะหลังจากนั้นอาม่าก็มีคนรู้จักรอบๆบ้านนู่นนี่นั่นเขาก็คือ connection ธรรมชาติอะค่ะเออเขาก็จะบอกต่อกันไปเรื่อยๆพอคนในครอบครัวเสร็จปุ๊บก็เป็นเพื่อน อืมพอเป็นเพื่อนเสร็จปุ๊บเพื่อนเราใช้แล้วเห็นผลเขาก็มี connection ธรรมชาติต่อๆไปเรื่อยๆรวมถึงตัวไอ้เองเนี่ยเราก็พอใช้สินค้าแล้วเราเห็นผลลัพธ์เนาะไอ้ก็ใช้โซเชียลมีเดียอยู่แล้วด้วยเป็นเรื่องปกติ Facebook ไอ จี อะไรเงี้ยค่ะเราก็อัปเดตตามไลฟ์สไตล์เราเราใช้สินค้าอะไรเราก็ลงช่องทางโซเชียล พอคนเขามาเห็นเขาก็ ทักเราเองโดยอัตโนมัติ
เพราะจริงๆมันก็เป็นช่องทางที่เราเล่นอยู่แล้วเนาะโซเชียลมีเดียหรืออย่างแบบว่าพี่แนนเนี้ยเราก็คือแบบเราก็ใช้ก่อนระหว่างที่เราใช้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะนึกได้เองว่าเฮ้ยคนนั้นมีปัญหาเหมือนฉันเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบว่าคอยแนะนำต่อแต่ทีเนี้ยแล้วถ้าบางคนติดแบบอย่างเราเนี้ยก็จะมีเพื่อนแบบวิพูดไม่เก่งไม่กล้าขี้อายอะไรอย่างเงี้ยเราจะเริ่มยังไงดีคะแบบให้เขาแบบได้ใช้เครื่องมือหรือว่ามีทริคอะไรแบบแชร์เพื่อนๆหน่อยไหมเอาที่ไอ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะความจริงก็เป็นคนขี้อายนะคะ
ใช่ค่ะแต่พอเรามั่นใจเราก็จะ
<laughs> ดูออกไหมคะ <laughs> เป็นคนขี้อายมาก่อนนะคะคือในความเป็นจริงก็ไม่ได้เชิงแบบอายแบบจนไม่กล้าคุยกับใครอะไรเงี้ยเราก็มีกลุ่มเพื่อนเราอยู่บ้างแต่ไอซ์เนี่ยจะเป็นคนลักษณะที่ไม่เอาจริงไม่ค่อยชอบยุ่งกับคน
อืม
แล้วเออประมาณนั้นเราก็ไม่ชอบให้คนยุ่งกับเราด้วย
introvert อะไรอย่างเงี้ยไหม
<laughs> คือเราอยากจะอยู่เงียบๆอยู่คนเดียวหรือเป้าหมายในอนาคตเราอยากจะไปอยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดนั้นเลย
<laughs> คืออยากจะไปอยู่แบบเออเงียบๆสงบฟังเสียงลำธารอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ก็ด้วยความที่เราเป็นเป็นคนที่ไม่ชอบจ้อแจ๊อะไรอย่างนี้กับใครอ่ะไอ้ว่าจุดเริ่มต้นก็คือเหมือนเรื่องเมื่อกี้ที่ตอบไปเนาะพอเราเริ่มต้นใช้สินค้าเองก่อนบวกกับการที่เราลองทำโซเชียลดูอย่างเงี้ยมันก็สามารถทำให้คนที่พูดไม่เก่งอ่ะสามารถทำธุรกิจได้คือถ้าวันนี้เราพูดไม่เก่งเนาะเราก็ไม่ต้องพูดก็ได้ค่ะ <laughs> แต่เราให้ผลลัพธ์จากการที่เราเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์น่ะมันพูดแทนเรา เออคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะบอกจริงไหมว่าเออถ้าเกิดเราอยากจะทำธุรกิจให้สำเร็จเราก็แค่ปากเปิดแล้วธุรกิจมันก็จะเปิดจริงไหมคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยพอเราอยู่ในยุคโซเชียลมีเดียด้วยอ่ะบางทีปากเรายังไม่ทันเปิดเลยอ่ะ เพื่อนเราปากเปิดก่อนเราแล้ว
บางคนรู้ก่อนเราอีกใช่ไหม่
ใช นะคะ คือเพื่อนเราปากเปิดทันที คือเวลาเราไปเจอกันหรือว่าหรือช่วงเนี้ยมัน social distancing เราก็ไม่ค่อยเจอใครจริงไหม แต่เขาก็จะส่องส่องเราตามโซเชียลมีเดีย พอเขาเห็นว่าเราดูดีอ่ะ อย่างที่ไอ้บอกก็คือเกิดการทักโดยอัตโนมัติ อืม
อืมแล้ว
ใช่
พี่แนนล่ะคะ
อย่างของพี่ก็จริงๆก็เป็นคนพูดไม่เก่งเหมือนกัน
จริงเหรอคะ
แต่รักหมดใจป่ะ
ใช่พูดไม่เก่งแล้วก็เพื่อนน้อยรู้สึกว่าเราเริ่มตอนนักศึกษาเนอะเราก็ไม่ได้มี connection ที่จะแบบโอ้โหจะรู้จักคนแบบเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยแต่ธุรกิจเนี้ยดีอย่างตรงที่เราไม่ต้องเป็นคนแบบพูดเก่งไม่ต้องเป็นคนแบบชักแม่น้ำทั้งห้าแบบหืมจะแบบขายแบบชักแม่น้ำโน้มน้าวขนาดนั้นคือธุรกิจเนี้ยมันเกิดจากการที่เราใช้สินค้าเก่งวนกลับมาเรื่องใช้สินค้าอีกคือเราเกิดจากการที่ไม่ต้องขายเก่งแต่เราใช้สินค้าเก่งพอเราใช้สินค้าเก่งแล้วเราเกิดความประทับใจเราบอกต่อแบบธรรมชาติบอกต่อแบบจากความรู้สึกของเราจริงๆเนี่ยเพราะบางทีนะสมมุติเราอ่านแบบอ่านแคตตาล็อกสมมติอย่างของตัวบอดี้คีเรารู้แบบสรรพคุณหมดเลยรู้ส่วนผสมทุกอย่างสมมุติจะไปพูดกับเพื่อนเงี้ยแล้วเล่าส่วนผสมทั้งหมดเพื่อนอาจจะแบบอะไร <laughs> อะไรของมึงเลย
น่าจะกลัวด้วยนะคะ
เอออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราพูดว่าเฮ้ยเราแบบแชร์ประสบการณ์ว่าเรากินแล้วเป็นยังไงประทับใจยังไงเงี้ยบางทีเขาอาจจะสนใจแล้วก็เข้ามาซื้อหรืออย่างที่ของไอซ์บอกคือบางทีเราอาจจะยังไม่ทั้งปากเปิด แค่เราโพสต์ไปอย่างเงี้ยเนาะเขาอาจจะแบบกลับมาทักเองอะไรเงี้ยดังนั้นมันคือธุรกิจนี้ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหเราต้องพูดเก่งหรือขายเก่งแต่มันเกิดจากการที่เราใช้แล้วเราใช้ชอบบอกต่อมันก็จะเป็นแบบธรรมชาติอย่างนั้นได้เลย
ทีนี้อยากถามตรงนี้หน่อยค่ะว่าแล้วคิดยังไงกับคำที่เขาพูดว่าทุกงานเป็นงานขาย อ่าเอาพี่แนน
ทุกงานเป็นงานขายคืออยากให้มองแบบเหมือนอยากให้ทุกคนมองเป็นเหมือนสมมติทุกบริษัทหรือทุกทุกธุรกิจอย่างเงี้ยมองเป็นชาร์ตเนาะว่าอย่างสมมติในในบริษัทเนี่ยก็จะมี part เรื่องของ finance การเงินใช่ไหม part เรื่องของการจัดสต็อกสินค้าทำโกดังสินค้า part เรื่อง อาร์ แอนด์ ดี เรื่องแบบลงทุนวิจัยพัฒนาหรือ part เรื่องของ เอ่อ เอช อาร์ เนาะเรื่องของบุคคลอะไรเงี้ย หรือ part เรื่องของแบบการขนส่งโลจิสติกอะไรเงี้ยคือในในก็จะมีหลายๆ part แล้วมีอีก part หนึ่งก็คือ part sales and marketing หรือ part งานขายนั่นเองถ้าลองมองดูคือทุกทุก part จะเป็น part ที่นำเงินออกบริษัท ถูกไหมคือแบบฝ่าย อาร์ แอนด์ ดี โอ้โหคิดค้นวิจัยพัฒนาคือต้องเอาเงินทุนทางนั้นไปแลบนู้นแลบนี้ฝ่ายสร้างโกดังอะไรเงี้ยแต่ฝ่าย sales and marketing หรือ part งานขายอ่ะคือเป็นฝ่ายที่นำเงินเข้าบริษัท ถูกไหมแล้วสมมุติว่าถ้าสมมติเราอยู่ในในสร้างการสร้างธุรกิจ part ที่สำคัญสุดก็คือ part sales and marketing สมมุติมีทุก part เลยเอาเงินออกหมดไม่มีไม่มี part ไหนเอาเงินเข้าบริษัทก็อยู่ไม่ได้ดังนั้นเนี่ยมองว่าทุกงานหรือทุกบริษัทมันคือมีงานขายเป็นส่วนหนึ่งในนั้นอยู่แล้วและถ้าสมมุติเราได้ไปเอี่ยวในนั้นแล้วเราก็สามารถสร้างรายได้สามารถสร้างธุรกิจตรงนั้นได้มันดีกว่าไหมถูกไหมดังนั้นนายมองว่ามันคือธรรมชาติของของทุกงานอยู่แล้วที่มีงานขายอยู่ในนั้น
อ๋อโอเคค่ะแล้วของไอซี่ล่ะคะ
โอเคค่ะก็ก็คือคิดว่าประโยคที่ทุกงานเป็นงานขายเนี่ยเป็นเรื่องจริงอืมเพราะว่าสุดท้ายต่อให้เราไม่ได้ทำธุรกิจส่วนตัวเนาะเราทำงานแบบบริษัททั่วไปเนี่ยยังไงเราก็ต้องขายอะไรบางสิ่งบางอย่างเช่นอาจจะขายความรู้ขายไอเดีย อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไอ้มองว่าคือการที่เราอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคือทักษะที่เราจะต้องมีเลยนะไอเชื่อว่าแบบเจ้าของธุรกิจทุกคนมีทักษะนี้หมดก็คือต้องขายให้เป็นอะเออแล้วการขายสินค้าเนี่ยไอว่ามันคือมันคือ basic อะ โดยส่วนใหญ่ถ้าเราไปศึกษาประวัติคนสำเร็จต่างๆเนาะเวลาเขาต้องดีลงานหรือว่าหาคนที่มาเป็น partner เนี่ยเขาก็ต้องขายไอเดียให้คนคนนั้นซื้อไอเดียของเขาให้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วการขายตัวที่เป็นสินค้าขายของอ่ะมันเป็นเหมือนแบบทักษะเบื้องต้นน่ะที่เราต้องทำให้ได้ก่อนก่อนที่เราจะไปขายในสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้ก็คือไอเดียอืม
โหสุดยอดมากนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว เคยถ้าเราไม่ขายเราก็ต้องซื้อ
อ่าใช่
ถูกไหมหรือถ้าแบบว่าเราอยากได้เงินก็แบบที่พี่แนนบอกเนาะเราก็ต้องแบบว่านำ part เนี้ยแหละเข้ามาอยู่ในชีวิตนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวขอถามเทคนิคของทั้งสองคนหน่อยดีกว่าว่ายุคนี้มันก็เป็นยุคแบบโซเชียลมีเดียเนาะ next normal new normal คือเยอะ normal มากเลยอะสองคนคือมีเทคนิคยังไงการขายยังไงให้ปังๆคะเดี๋ยวเอาที่ไอซี่ก่อน
โอเคนะคะเราก็เริ่มต้นจากการที่เราโชว์ผลลัพธ์ในการที่เราใช้สินค้านะคะอย่างเช่นเราเปลี่ยนแปลงหุ่นเนาะในอดีตเราก็มีรูปที่มีพุงหุ่นไม่สวยขาใหญ่หน้าบานอะไรเงี้ย <laughs> ครบ
มันคือปัญหาพื้นฐานของผู้หญิงค่ะ
ใช่ นะคะก็เราก็ทำรูปเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ before after หรืออาจจะทำเป็นรูปแบบของ Reels เป็นวิดีโอ เพราะว่าปัจจุบันคือคนก็ชอบนิยมในการดูพวกคลิปวิดีโอมากกว่าการดูภาพอย่างเดียวเนาะไอก็จะลงสลับสลับกันไปรวมถึงไลฟ์สไตล์ปกติของเราอย่างเช่นเรากินอาหารคลีนเราดูแลสุขภาพหรือเราทำเมนูสุขภาพจากนิวทริไลท์ใช่ไหมคะออ plant protein อะไรเงี้ยผสมผสมกันไปหรือว่าเป็นขนม แล้วก็เราก็ยังคงต้องดูเหมือนมนุษย์ปกติด้วย ดูเหมือนมนุษย์ปกติก็คือคือในบางครั้งคนจะไม่ค่อยเข้าใจคนใหม่ๆอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจการทำโซเชียลเนาะอาจจะลงเป็นแบบ product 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 หรือ before after แบบรวดอย่างเงี้ยคือมันก็ดีนะคะแต่บางทีอ่ะการที่เราดูดูไม่มีไลฟ์สไตล์ดูไม่เป็นคนปกติไม่มีความธรรมชาติของการเป็นมนุษย์อ่ะถ่ายรูปตัวเองบ้างเราไปกินข้าวไหนเราก็อัปเดตมีรูปครอบครัวรูปพ่อแม่รูปเพื่อนคือการที่เราใส่เรื่องชีวิตปกติของเราไปด้วยอ่ะมันจะทำให้คนที่เขาแอบส่องเราอยู่เขาดูว่าเราเป็นคนที่เข้าถึงง่าย
ก็คือจริงๆสินค้า
อืม
Amway เนี่ยถูกออกแบบด้วยรูปลักษณ์เนาะหรือแบบกล่องหรือบรรจุภัณฑ์น่ะให้เราสามารถถ่ายรูปสวยแล้วก็
ค่ะ
blend in ไปกับชีวิตปกติ
ใช่
จริงสวยมาก
ได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
product แบบทุกอันออกมานี่คือแบบปัง
อืม เปิดใจมาก
แค่ถ่ายปุ๊บยังไม่ทันอยากจะขายนะ คนอยากซื้อแล้ว
จริง
คือบางทีเรายังแบบได้มาเรายังแบบอุ๊ยเรายังตื่นเต้นเองเลยใช่ไหมใช่ไหมพี่ของพี่แนนเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าทำผ่านโซเชียลเนาะคือเหมือนคล้ายๆเรามีใครไปคาเฟ่ไหมไปอยู่แล้วสายคาเฟ่ใช่ไหมแนนนี่คือรีวิวแนนว่าสำหรับแนนน่าจะรีวิวมาเกินร้อยคาเฟ่แล้ว
ไปไปค่ะไป โอ้โห
<laughs> โดยที่เราไปเราไปอะไรไปจ่ายเงินค่ากาแฟเสร็จถ่ายรูปลงเช็คอินอะแท็กร้านอีกอย่างเงี้ยเรารีวิวคาเฟ่เขาเยอะมากหรืออย่างของแนนสายกินบุฟเฟ่เงี้ยรีวิวร้านบุฟเฟ่เยอะอะไรเงี้ยคือการเล่นโซเชียลกับแนนนี่คือเป็นเรื่องแบบเหมือนเรา เล่นอยู่แล้วเราโพสต์อยู่แล้วแต่เราโพสต์เสร็จเราเสียเงิน <laughs> ถูกป่ะเราโพสต์เสร็จเราไม่ได้เงินกลับมาแต่อันนี้เราลองเพิ่มเรื่องที่เราโพสต์แบบคืออย่างของแนนก็โพสต์เรื่องหุ่นอย่างที่ของไอซี่บอกเนี่ยเราลองเพิ่มเรื่องที่เราโพสต์โพสต์รูปหุ่นเราบ้างโพสต์ว่าเราเว็บหุ่นเปลี่ยนไปยังไงอะไรเงี้ยอย่างของแนนเองลดมาเก้าโลโอ้ยคือแบบ อยากจะ insert รูปให้เลย <laughs> เนาะคือแบบลดมาเยอะอะไรเงี้ยแล้วพอเราลงไปปุ๊บอะเพื่อนเคยเห็นเราจากแบบตอนแบบตะมุตะมิอะไรเงี้ย <laughs> เขาเขาก็เห็นเราแบบตัวเล็กลงอะไรเงี้ยเขาก็เลยอยากเข้ามาถามเข้ามาทักอะไรเงี้ยเราก็เพิ่มจากรีวิวคาเฟ่กลายเป็นเพิ่มรีวิวหุ่นตัวเองเฮ้ยเราโพสเสร็จเฮ้ยมีรายได้กลับเข้ามามันก็เลยทำให้การที่เราเล่นโซเชียลมันไม่ได้เสียเงินอยู่แล้วมันเป็นใช้ฟรีถูกไหมแต่เราเพิ่มเรื่องที่เราโพสแล้วเราโพสเสร็จเราได้รายได้กลับมาแนนก็เลยหลังจากนั้นเราก็โพสใหญ่เลย <laughs> พอโพสแล้วมีรายได้เราก็เอออยากจะโพสอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่น้องไอซ์บอกคือเราก็ผสมผสานกับไลฟ์สไตล์เราไปแบบคือเราไปเที่ยวบ้างไปกินบ้างหุ่นบ้างสุขภาพบ้างสินค้าบ้างอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นเหมือนไลฟ์สไตล์เราที่แบบเออเราทำอยู่แล้วเราโพสอยู่แล้วอะไรเงี้ย
จริงๆคือง่ายมากเลยนะคะ ก็คือแค่แบบทำให้เป็นปกติ
ใช
พูด่ขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามีตัวอย่างขอไปดูตัวอย่างของทั้งสองคนหน่อยดีกว่าเนาะว่าการทำโซเชียลปังๆให้ขายเก่งเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไอเดียการทำโซเชียลของสองคนคือแบบดีมากๆนะคะ ของพี่แนนก็คือแบบเป๊ะทุกมุมปังทุกลุคใช่ไหมคะ ทุกคนเห็นด้วยเนาะส่วนของไอซี่นะคะก็แบบสนุกได้ทุกวัน easy ได้ทุก way นะคะ แบบสินค้าทั้งสองตัวก็คือที่ทำมาดีมากๆนะคะ เชื่อว่าหลายคนน่ะเห็นแล้วน่าจะได้ไอเดียเนาะในการแบบเริ่มต้นทำธุรกิจ ขายง่ายๆนะคะ ขายชิลๆไปกับไลฟ์สไตล์แล้วก็ได้ทั้งโซเชียลมีเดียของเราเลยเนาะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้ทั้งสองคนเนี่ยฝากถึงเพื่อนๆหน่อยที่วันนี้มาฟังเราแล้วก็เริ่มสนใจแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเริ่มเข้าสู่ธุรกิจแอมเวย์แต่ว่ายังติดแบบยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องการขายอะค่ะอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆบ้างเอาที่ไอซี่ก่อนเลย
โอเคนะคะ ก็อยากจะฝากว่าในความเป็นจริงแล้วไม่ต้องกังวลเลย ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าคือส่วนตัวไอ้เนาะเราก็ไม่ได้ถนัดหรือว่าเป็นเป็นคนที่เชี่ยวชาญ professional ในเรื่องการขายมาก่อนแต่ข้อดีของธุรกิจ Amway ก็คือมันมีแหล่งการเรียนรู้หลายอย่างมากอ่ะไม่ว่าจะเป็นแหล่งการเรียนรู้ออนไลน์ใน online meeting ของกลุ่มเราหรือจะเป็นกิจกรรมดีๆที่ทางบริษัท Amway จัดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีหลายแหล่งให้เราเข้าไปศึกษาเนาะแล้วก็ไอก็มีความคิดนะคะว่าในความเป็นจริงแล้วทุกเรื่องบนโลกใบนี้ก็ถ้าเราทำไม่เป็นมันก็ฝึกได้จริงไหมแต่บางทีทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่วิธีคิดอะเราอย่าเราอย่าเพิ่งคิดไปก่อนว่าเราอะทำไม่ได้อืมแล้วก็สุดท้ายที่อยากจะฝากสำหรับคนที่ก็ยังกังวลอยู่เนาะนะคะเพราะว่าไอก็เคยเป็นเด็กน้อยอายุยี่สิบวันที่เราเริ่มต้นมาทำแรกๆเราก็แบบกังวลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะฝากว่าในความเป็นจริงเนี่ยตอนที่เราอายุยังน้อยสิบแปด ยี่สิบอะไรเงี้ยเราก็มักจะกังวลว่าคนรอบตัวจะคิดยังไงกับเราจริงไหม
จริงค่ะ
อุ้ยแบบเพื่อนจะมองเรายังไงแบบครอบครัวจะมองเรายังไงป้าข้างบ้านจะรู้สึกยังไงกับเราอะไรเงี้ยจะภูมิใจในตัวเราหรือเปล่าเออเราก็จะมีความคิดแบบนั้นแต่พอเราโตขึ้นมาสักนิดนึงอ่ะเหมือนตอนนี้ไอก็จะยี่สิบเจ็ดละกำลังจะเข้า
โอ้ยนึกว่ายี่สิบสอง
อุ้ย
อุ๊ยอายุใกล้กันเลยค่ะ
เขินจริงไหมคะ
อันนี้ยี่สิบสามหรือเปล่า
เออนะคะพอเราเริ่มจะเข้าวัยสามสิบเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าในความเป็นจริงแล้ว คนรอบตัว ไม่มีใครคิดอะไรกับเราเลย เออจริงๆ
คือเราคิดไปเอง
ถูกต้องอ่ะแล้วพอเราเราผ่านวัยสามสิบเนาะเราลองไปถามแบบความคิดเห็นคุณพ่อคุณแม่เราอะไรอย่างนี้ก็ได้อะค่ะเขาก็จะมีความคิดอีกแบบนึงที่ไม่เหมือนเด็กวัยรุ่นเนาะตรงที่ว่าที่ผ่านมาทั้งหมดในชีวิตเราไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามในความเป็นจริงไม่มีใครคิดอะไรกับเราเลยค่ะ เออเพราะว่าคนส่วนใหญ่อะเขาก็สนใจกันแต่เรื่องของตัวเองอะอืมเพราะฉะนั้นไอ้ก็เลยมีความรู้สึกว่า ทำทำไปเถอะ <laughs> ไม่มีใครคิดอะไรกับเราอยู่กับเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าทำไปเสร็จปุ๊บแล้วเราได้ผลลัพธ์ในชีวิตที่ดีขึ้นเรามีชีวิตที่ดีขึ้นไร้ความกังวลเรื่องเงินมากขึ้นมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีอะสำหรับเรา
สุดยอดเลยนะคะแล้วพี่แนนล่ะคะ
ของพี่นะการขายนะพี่บอกแล้วการขายไม่ใช่เรื่องใหญ่ เป็นแค่เรื่องใหม่ที่เราไม่เคยเจอ
อุ้ย เฉียบ
งานขายเรายังไม่รู้จะเริ่มยังไงสำหรับเพื่อนใหม่ๆเราจะเริ่มยังไงเนี่ยบอกเลยว่าการขายคือถ้ามีอยู่สามขายเราไม่ขายแรงก็ขายของแล้วก็ขายสมองถูกไหมมีอยู่สามขายเราไม่ขายอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่แล้วเราก็ต้องขายอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นถ้าเรากำลังเป็นคนที่อยากจะฝึกค้าฝึกขายหรืออยากจะแบบฝึกการขายหรือฝึกการทำธุรกิจแนะนำเลยเข้ามาในธุรกิจแอมเวย์ได้ ในธุรกิจแอมเวย์นะคือเราลงทุนเริ่มต้นแค่เก้าร้อยบาท ซึ่งเก้าร้อยบาทเนี้ยเราสามารถเป็น partner กับบริษัท สองหมื่น ล้าน โอ้ยคือสมมุติอย่างของน้องไอซ์ตอนตอนยี่สิบใช่ไหมถ้าเราแบบไปยื่นใบสมัครขอเป็น partner กับบริษัท สองหมื่น ล้านข้างนอกเขาอาจจะไม่ให้ถูกไหมเพราะของพี่เขาก็ไม่ให้เหมือนกันถูกไหมดังนั้นแต่ในนี้คือเราสามารถมาเริ่มได้เลยแค่เก้าร้อยบาทโดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยไม่มีความเสี่ยง สินค้าก็ไม่ต้องสต็อก เฝ้าร้านก็ไม่ต้องเฝ้าถูกไหมหน้าร้านไม่มีโกดังไม่มีอะไรเงี้ยลูกน้องก็ไม่ต้องไม่ต้องแบบดูแลใครอะไรเงี้ยคือเรามีแค่ตัวเราที่แบบเข้ามาศึกษามาเรียนรู้ดังนั้นการที่เราอยากจะเข้ามาแบบฝึกหรือมาเรียนรู้อย่างเงี้ยคือในกลุ่มคือมีให้หมดแล้วในทุกบริษัทก็มีให้อีกอะไรเงี้ยดังนั้นคืออยากให้มาเรียนรู้มาศึกษาดูว่าในธุรกิจเนี้ยเราอยากจะมาเริ่มฝึกค้าฝึกขายหรืออยากทำธุรกิจเนี้ยก็สามารถเป็น partner กับบริษัทแอมเวย์ได้
ก็ขอบคุณไอเดียแล้วก็กำลังใจจากทั้งสองคนมากเลยนะคะ เชื่อว่าหลายคนที่ดูในวันนี้เนี่ยจะได้วิธีการเนาะแล้วก็เทคนิครวมไปถึงแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องงานขายนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วงานขายในธุรกิจ แอมเวย์ เนี่ยเป็นเรื่องเล็กมาก เป็นเรื่องใหม่ที่เรายังไม่เคยทำเท่านั้นนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้เอาไอเดียนี้ไปทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เราสามคนก็ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใน FESTTALK ONAIR อี พี ถัดไปนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเรื่องดีๆ เด็ดๆ ไอเดียปังๆ แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย